กับข้าวไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ยังหวาน แค่ใส่ใจ ก็อร่อยที่สุดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โยชิคุงทำงานกะกลางคืนนะคะ แก้มบุ๋มเลิกงานก็รีบมาทำห่อข้าวให้ค่ะ
はい。
できます。
いってらっしゃい。頑張ってね。気をつけてね。
はい。
หลังจากที่ส่งโยชิคุงไปทำงานแล้ว ก็มาต้มมาม่ากินค่ะ วันนี้กินข้าวเย็นคนเดียวก็จะเหงาเหงาหน่อย คิดไม่ออกบอกไม่ถูก ก็มาม่าเกาหลีนี่ละจ้า ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวแก้มบุ๋มก็จะชอบกินเมนูเส้นค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ กินมาม่าร้อนๆ ซดน้ำซุปร้อนๆ ก็รู้สึกอร่อย เข้ากับบรรยากาศดีค่ะทุกคน มาม่าซองที่แก้มบุ๋มชอบกินเป็นประจำก็จะเป็นมาม่าไทยแล้วก็มาม่าเกาหลีค่ะ แต่ช่วงนี้มาม่าไทยขาดตลาด ไม่มีเป็นเดือนสองเดือนแล้ว ก็เลยได้กินแต่มาม่าเกาหลีนี่แหละค่ะ ส่วนมาม่าญี่ปุ่น มันไม่ค่อยเผ็ดถึงใจเท่าไหร่แก้มบุ๋มเลยไม่ค่อยชอบกินค่ะ ถ้าพูดถึงมาม่าญี่ปุ่นก็อร่อยเหมือนกันนะคะ มาม่าเผ็ดก็มีนะ แต่รสเผ็ดของเขามันก็จะไม่เหมือนเผ็ดไทยกับเผ็ดเกาหลีจ้า ก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะ แต่ถ้าเป็นมาม่าไม่เผ็ดของญี่ปุ่นนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ รสชาติกลมกล่อมละมุนลิ้นดีจ้า คนที่ไม่ชอบกินเผ็ด แนะนำเลยมาม่าญี่ปุ่น ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกัน พูดซะยาวเลย มาค่ะทุกคนมากินมาม่าเป็นเพื่อนกันจ้า สำหรับวันนี้แก้มบุ๋มก็ขอฝากคลิปไว้ประมาณนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มด้วยนะคะ วันนี้แก้มบุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า